ห้าสาเรื่องแรกนะครับได้รับการร้องเรียนมาจากเจ้าของรถรับส่งสินค้าเป็นรถตู้ทึบนะครับถูกขโมยไปโดยคนขับรถที่มาทำงานด้วยกันได้เพียงสามเดือนเท่านั้นนะครับ เป็นการแจ้งความไว้ที่สภ.สำโรงเหนือเกรงว่าจะคดีไม่คืบหน้าก็มาร้องกับสื่อมวลชนนะครับล่าสุดติด จี พี เอส ไปพบรถของตัวเองอยู่ที่ผักไห่พระนครศรีอยุธยาไปพบที่อู่แห่งหนึ่งหลังจากประสานตำรวจที่นั่น ถูกถอดอะไรกระจัดกระจายเต็มพื้นเลยครับไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เนี่ยครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากรถกระบะตู้ทึบยี่ห้อโตโยต้ารีโวนะครับทะเบียนสองทพเท่าสศาลาสามหกหนึ่งสี่กรุงเทพมหานครนะครับเป็นรถของคุณอานนท์แก้วจันทร์ที่ถูกชำแหละชิ้นส่วนเพื่อเตรียมออกขายนะครับอะไหล่ที่เห็นก็วางกระจัดกระจายเต็มพื้นอู่รถยนต์แห่งนั้นเลยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ผักไห่พระนครศรีอยุธยานะครับคุณอานนท์เล่าว่ากระบะคันที่ว่านี้ใช้รับจ้างขนส่งสินค้าออนไลน์ให้กับบริษัทแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการนะครับเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานายวีรชัยคู่สันเทียลูกจ้างเป็นชาวอุบลราชธานีนะครับทำงานกับเขาได้เพียงสามเดือนก็ขับรถไปส่งสินค้าแล้วก็ไปรับสินค้าที่โกดังแต่ติดต่อไม่ได้ตรวจสอบสัญญาณ จี พี เอส พบว่ารถจอดอยู่ที่บางพลีสักพักหนึ่งพอไปตรวจสอบไม่มีรถแล้วนะครับก็ไปพบสัญญาณอยู่ที่ผักไห่พระนครศรีอยุธยาแล้วก็แจ้งตำรวจตามไปจนพบว่า เป็นการถอดชิ้นส่วนขายกระจัดกระจายเต็มพื้นแบบที่เห็นนะครับไปฟังเสียงเจ้าของรถกระบะครับ
ได้มาขอสมัครงาน อ่า เป็นพนักงานส่งของออนไลน์ จ้างเขาเป็นรายเดือน เข้าเดือนที่สามนะ วันที่ยี่สิบเจ็ด ก็ อ่า ได้ มีทางคลังแฟลต ที่วิ่งงานประจำทุกเย็นนะ ได้โทรตามว่ารถยังไม่เข้าคลังเลย แล้วก็มาทำตีให้สนิท นะฮะ ให้เชื่อใจนะฮะ ซื้อใจนายจ้าง แล้วก็ มีการถ่ายรูปรถนะฮะ มีการพูดคุยกับกลุ่ม ซื้อขายรถด้วยกัน ว่าสนใจคันไหนก็จะถ่ายรูปรถไปนะฮะ ชอบคันไหน ถ้าชอบถูกใจคันไหนก็ จะ ทำทีเข้าไป สมัครงานหรือเข้าไปในหน่วยงานนั้น แล้วก็เอารถออกมาขายเป็นทอดตลาดกัน
การไปแจ้งความเพื่อที่จะติดตามรถคืนที่สภ.สำโรงเหนือเนี่ยแต่ท่านเจ้าของรถบอกว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ดำเนินการใดๆนะครับเมื่อตำรวจบางพลีไม่ดำเนินการใดๆก็ตัดสินใจขอความช่วยเหลือกับตำรวจที่พระนครศรีอยุธยาแทนนะครับจนกระทั่งสืบทราบว่าการถูกนำรถเนี่ยไปขายที่อู่ชื่อว่าอู่โจ๊กอะไหล่เก่าในพื้นที่ผักไห่นะครับไปตรวจสอบก็ถูกชำแหละชิ้นส่วนกระจายกระจายอย่างที่เห็นและเป็นภาพที่เห็นเนี่ยครับแล้วก็ถูกดำเนินคดีนะครับอู่ถูกดำเนินคดีลักทรัพย์รับของโจรนะครับ ไปฟังเสียงคุณอานนท์อีกครั้งครับ
ซึ่งเราก็แน่ใจแล้วว่าน่าจะ โดนขโมยแน่นอนก็เลยไปแจ้งความที่โรงพักสำโรงเหนือทางเพจของคนรักผักไห่อ่าตำรวจซึ่งเขาอยู่ในกลุ่มนั้นน่ะ อ่าเขาได้ให้ความช่วยเหลือ ว่า มีรถหายจากสมุทรปราการมาอยู่ที่ผักไห่เลยได้ประสานงานกัน อ่านัดกับเจ้าหน้าที่ เข้า จู่โจมเข้าไปที่อู่ ก็ ไปเจอจังหวะชำแหละรถเราโดนชำแหละพอดีกำลังยกรถกัน อยากให้ตำรวจนะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะครับเพราะว่า กระบวนการนี้น่าจะเป็นกระบวนการ ที่ขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะ
นักข่าวของเราก็ไปขอใช้สิทธิพาดพิงที่โรงพักสำโรงเหนือนะครับก็ไปสอบถามที่นั่นเพื่อที่จะติดตามความคืบหน้ากับพันตำรวจโทมงคลพฤกษชาตินะครับรองผู้กำกับสอบสวนสภ.สำโรงเหนือชี้แจงแบบนี้หลังจากทราบเรื่องเนี่ยก็มีการพูดคุยกับผู้เสียหายโดยพันตำรวจเอกอาทิตย์ซิมเจริญผู้กำกับการสภ.สำโรงเหนือก็สั่งการให้เร่งรัดทั้งกำชับพนักงานสอบสวนให้ดูแลคดีติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีรวมถึงผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วยครับ
การดำเนินคดีของเรานะครับก็ ภายหลังจากที่เราได้มีการสืบสวนจนทราบว่าแล้วก็ตามตัวคนร้ายได้แล้วก็ได้พร้อมยึดได้พร้อมของกลางนะครับสำโรงเหนือเราก็ได้ดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการใช้โทรศัพท์หรือตลอดจนข้อมูลทางการเงิน ว่ามีคนร้ายหรือว่าบุคคลใดที่เกี่ยวข้องกับคดีบ้างการที่เรามีนะครับเราก็พยายามรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะมีพยานหลักฐานยืนยันการกระทำว่าแต่ละคนมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดยังไงบ้าง เพื่อที่จะให้มีพยานหลักฐานในชั้นการพิจารณาคดี เพื่อดำเนินคดีผู้ต้องหาได้ถูกต้องครบถ้วนทุกข้อกล่าวหาครับ ในส่วนของบุคคลต้องสงสัยนะครับที่เรามีอยู่ในมือตอนนี้ทางเราอ่ะก็จะได้ให้ทางชุดสืบสวนตรวจสอบข้อมูล นะครับแต่ในส่วนผู้ที่เคยถูกจับมาแล้วเนี่ยก็พบว่าเคยมีประวัติการกระทำความผิดเกี่ยวกับความผิด ฐานลักทรัพย์มาหลายคดีหลายท้องที่ครับผมครับ
ก็ตรวจสอบนะครับพบว่าผู้ที่ไปก่อเหตุในครั้งนี้ก็มีประวัติอาชญากรรมเคยก่อเหตุในลักษณะเดียวกันในหลายท้องที่นะครับก็ ฝากเตือนไปยังท่านที่จะรับคนเข้าทำงานตรวจสอบประวัติย้อนหลังให้ดีนะครับว่าเคยก่อเหตุอาชญากรรมมาแล้วหรือไม่ครับ